สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะวัดความเร็วกระสุนนะครับ เป็นกระสุนขนาด จุด สองสอง LR นะครับ จะเป็นยี่ห้อ eley รุ่นสปอร์ตนะครับ เป็นลูกหัวดำหัวกระสุนหนัก สี่สิบ เกรนนะครับ จะลองทดสอบยิงปืนลูกโม่นะครับ ปืนที่ใช้ก็เป็น Smith and Wesson Model หกหนึ่งเจ็ด นะครับ ลำกล้อง สี่ นิ้วครับ เดี๋ยว Ma Doo Gun ครับ ปืนลูกโม่ลำกล้อง สี่ นิ้วจะรีดความเร็วกระสุนขนาด จุด สองสอง ได้เร็วสักแค่ไหนนะฮะดูกันครับ เดี๋ยวจะยิง ห้า นัดแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่แตก เดี๋ยวจะยิงแบบซิงเกิลแล้วกัน นัดแรก แปดเก้าสาม นัดที่สอง เก้าสี่ห้า นัดที่สาม เก้าหนึ่งเก้า นัดที่สี่ แปดเก้าแปด นัดที่ห้า แปดแปดหก ต่อไปผมจะใช้กระสุนยี่ห้อ cci Stinger นะครับ อันนี้เป็นลูกแรงนะฮะ เป็นหัวทองแดงนะครับ น้ำหนักหัวกระสุน สามสิบสอง เกรนนะครับ เป็นหัวรู Hollow Point นะครับ เดี๋ยวจะยิง ห้า นัดแล้วเฉลี่ยนะครับ Ma Doo Gun ครับลำกล้องสี่นิ้วจะความเร็วได้สัก นัดแรก หนึ่งสองหนึ่งแปด นัดที่สอง หนึ่งสองสอง นัดที่สาม หนึ่งสองหนึ่งสาม นัดที่ นัดที่เท่าไหร่วะ ลืม
สี่
นัดที่สาม
สี่
นัดที่สี่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะฮะ นัดที่ห้า หนึ่งหนึ่งแปดแปด เดี๋ยวหาค่าเฉลี่ยนะครับ ลูก cci Stinger เนี่ยต้องบอกว่าแรงนะฮะ แรงจริงๆ